ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้โซดาเพิ่งกลับมาถึงบ้าน วันนี้ไปเอามาการองมาหลายๆ คนเห็นในเพจ แล้วก็บอกให้โซดารีวิวด้วย ก็โอเคจัดให้นะ วันนี้โซดาซื้อเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่นะ ตึม ตึง เห็นไหมว่าตอนนี้มาการองกล่องเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่กล่องใหญ่ และข้างในพี่แพรเขาจะทำแบบว่าเป็นหนึ่งอันใส่ในหลุมๆเลย เป็นแบบเหมือนถ้วยๆเพื่อแบบว่าเหมือนเวลาการขนส่งหรือว่าการเหมือนการเดินทางอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าไม่แตกแล้วก็ให้แบบรักษารูปได้ดี เหมือนมาตรฐานมากขึ้น และนี่กล่องเล็ก โอเค เดี๋ยวจะมาแจ้งอันนี้อีก สำหรับซื้อเยอะมากๆเลยวันนี้นี่อีก วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกก็คือว่ากล่องอันนี้คือกล่องเล็กนะคะ8ชิ้น280 บาท ส่วนกล่องใหญ่นะคะ กล่องใหญ่นี่ กล่องใหญ่ปกติมันจะ15ชิ้น500 บาท ตอนนี้คือกล่องใหญ่550 บาทแล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อก่อน15ชิ้น500 บาท ตอนนี้550แต่ได้18ชิ้นนะ เพิ่มมา50 บาทและได้อีกตั้ง3ลูก ดีใจมากๆเลยอ่ะ โอเค แล้วก็จะมาแจ้งข่าวสารก็คือว่านี่นะคะ จะให้ดูไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวจะอาจารย์ให้ฟัง คือกล่องเล็ก8ชิ้น280 บาท และกล่องใหญ่18ชิ้น550 บาท ลูกค้าในกรุงเทพรับขนมได้ที่สตูดิโอ ซอยเสนานิคม แล้วก็นัดรับได้ที่เมเจอร์รัชโยธิน คือถ้าไปรับที่เนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่าย 2 อย่างเนี้ย ส่วนถ้าเกิดไม่สะดวกมารับขนมก็ให้ Messenger จัดส่งในปริมณฑลและกรุงเทพ คิดค่าส่งตามระยะทาง ลูกค้าต่างจังหวัด บริการส่งรถตู้รถทัวร์หรือเครื่องบินเริ่มต้น150 บาท รถตู้และรถทัวร์หลังจัดส่งแล้วอ่ะ ก็จะแจ้งสถานที่เวลารับขนมให้ลูกค้าทราบ ส่วนหน้าร้านตอนนี้ไม่มีนะคะ พี่แพรก็ทำตรงนี้อย่างเดียวเลย คืออยากจะบอกว่าขนมมาการองอ่ะมันควรจะกินแบบว่า ไม่ควรจะหลายวันมาก ฉะนั้นคือถ้านัดรับปุ๊บก็ควรจะรีบไปเอาอย่าปล่อยค้างไว้นานนะ บางทีเดี๋ยวมันก็จะแบบว่าอร่อยน้อยลง มันอาจจะละลายแล้วมันก็อาจจะ มดขึ้นได้ โอเคนะ ส่วนนี้เป็นรสใหม่นะจ้าเห็นไหม มี ส้มแมนดาริน มีกล้วย แล้วก็มีเบอร์รี่พาราไดซ์ น่ากินมากๆเลย โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลย อุ๊ย แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้นะ จะดีใจมากเลยพี่แพร ใจดีมากๆ พี่แพรแบบว่าทำขนมให้โซดานี่ น่ารักมากๆเลยอยู่ในกล่องนี้ นี่ แต่ว่ามันละลายแล้ว นี่เห็นไหม โซดากินไปแล้วครึ่งหนึ่ง คือแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ เป็นเค้กอันเล็กๆ ไม่อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะข้างในเป็นกล้วย แต่ว่า ทุกคนก็ต้องรู้ว่าโซดาไม่ชอบกล้วย แต่เนี้ยมันเป็นกล้วยที่แบบว่ามันไม่กลิ่นแรงมาก มันอ่อนๆนะคะโซดาก็โอเคอ่ะ ข้างบนจะเป็น ชาเขียว ชาเขียวแบบที่อยู่ในมาการองเลยอ่ะไส้ในมาการองเลย วันนี้ทำให้โซดาน่ารักมากๆเลยอ่ะ เลิศ พี่โจทำให้อร่อยด้วยอ่ะ ดีใจ ขอบคุณค่ะ เขาจะเห็นไหมเนี่ย โอเคมาดูมาการองกัน นี่นะ เดี๋ยวโซดาจะให้ดู นี่คือกล่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วทำเห็นไหมเป็นมาตรฐานอย่างดีเลย อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ซาลองมาทาน แล้วก็ชาเขียว ช็อกโกแลต แล้วก็ กุหลาบ แล้วข้างล่างจะเป็นวานิลา ส่วนมากจะโซดาจะชอบวานิลา มาเดี๋ยวจะลองชิมกันเลย โอ้ยคลิปจะผ่านไปนาน มาลองชิมไอ้นี่ดีกว่า สตรอเบอรี่ เพราะว่าปกติโซดาจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นแนวแบบผลไม้ เพราะมันจะออกเปรี้ยว เดี๋ยวจะลองชิมแล้วกันเนาะ หอมมาก เหมือนซูกัสเลยอ่ะ อร่อยนะ ถ้าคนชอบอารมณ์เปรี้ยวๆหน่อยแสดงว่าอร่อยหอมมาก อร่อย ต่อมา ชาเขียวแล้วกันเนาะ ตึง ตอนแรกพี่แพรเขาจะทำชาเขียวแล้วข้างในเป็นไส้ ถั่วแดง คล้ายๆดาราทีวี แต่ว่า ยังไม่ทำ ตอนนี้ก็ยังเป็นชาเขียวปกติ เพิ่งกลับมาถึงบ้านยังไม่ได้ให้ตู้เย็นเลย ก็จะออกแบบว่า นิ่มนิดนึง อร่อยจังเลยอ่ะ นุ่มอร่อยมาก ต่อมา เอาเป็นวานิลาเดี๋ยว ข้างล่างก็จะมีแผงอย่างนี้อีก เห็นไหม เป็นแผงอยู่ข้างในอีก วานิลาวานิลา โซดาชอบวานิลาที่สุด แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็กุหลาบ แล้วก็ชาเขียว นี่วานิลา โซดาไม่ถนัดเลยเพราะอยากให้เห็นชัดๆ วานิลาหอมมากอ่ะ พี่แพรกับพี่โจบอกว่า ให้โซดากลับไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ เพราะวันนี้เพิ่งทำไปเอามาไปรอทำมาหมาดๆเลย ไม่รอแล้วค่ะพี่แพร ไม่ไหว อยากกิน อร่อย กุหลาบอีกอันนึง แล้วพอแล้วนะ กุหลาบ ดีอ่ะ เดี๋ยวนี้แบบเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยแตกเลยค่ะ เวลาการเดินทาง หอมอร่อยเลิศเลอ perfect อันนี้เป็นกล่องเล็ก8 ชิ้น 280ฉันก็สั่งเหมือนเดิมอะค่ะโอเคมาให้ดูประมาณแนวๆนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปกินเนี่ยโหมาซื้อมาเยอะมากๆเลยวันนี้มา 4-5 กล่องอะ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว แล้วก็ดีใจได้เค้กโอเคเดี๋ยวจะไปแล้วนะจ๊ะจะไปกินต่อแล้ว มากินให้ดูบ่อยๆเบื่อกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า หลายๆคนอยากให้จดารีวิวนะก็มารีวิวให้แล้วนะอย่าเบื่อกันนะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย